สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ซึ่งในตอนนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่ส่งผลต่อชาวลัคนา ราศีเมษนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษท่านก็มีดาวอังคารเป็นดาวตนุรักษ์หรือเรียกกันได้ง่ายๆนะครับว่าเป็นดาวประจำตัวของท่าน ซึ่งนอกจากดาวอังคารจะทำหน้าที่เป็นดาวตนุรักษ์แล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะอีกเรือนหนึ่งด้วย ดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษหากท่านทราบว่าดาวอังคารในพื้นดวงเดิมของท่านไปสถิตอยู่ณตำแหน่งใด มีความเข้มแข็งหรือมีตำแหน่งที่เรียกว่าอังคารเสื่อมอย่างไรท่านก็พอจะทราบครรลองชีวิตของท่านได้โดยไม่ยากนะครับ ถัดมาที่ชาวลัคนาราศีเมษควรจะรู้เป็นขั้นต่ำหรือเป็นพื้นฐานเอาไว้คือท่านมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนั้น ลัคนาของท่านมีดาวอะไรเป็นดาวเจ้าฤกษ์และอยู่ในหมวดฤกษ์อะไร เป็นดาวเจ้าฤกษ์ที่ดีต่อดาวตนุรักษ์ของท่านหรือไม่ เป็นดาวเจ้าฤกษ์ที่ดีส่งผลที่เป็นคุณหรือโทษแก่เจ้าชะตาและเป็นฤกษ์ที่สมบูรณ์ที่ทางโหราศาสตร์เรียกว่าบูรณะฤกษ์หรือเป็นฤกษ์แตกที่ทางโหราศาสตร์จะเรียกกันว่าเป็นฉินทฤกษ์ ในแต่ละราศีนะครับก็ขอให้ความรู้กับท่านนิดหนึ่งนะครับ ในแต่ละราศีจะแบ่งออกเป็น9ส่วนซึ่งเราเรียกว่านวาง แต่ละฤกษ์ก็ประกอบไปด้วย4นวาง ดังนั้นในราศีเมษนะครับก็มี9นวาง จึงประกอบไปด้วย3ฤกษ์โดยฤกษ์ที่3ในราศีเมษซึ่งเป็นฤกษ์สุดท้ายที่อยู่ในราศีเมษนั้นนะครับก็จะเป็นฤกษ์ที่คาบเกี่ยวข้ามไปยังราศีพฤษภด้วยคือจะมีเพียง1นวางในราศีเมษเท่านั้น แต่อีก3นวางจะไปอยู่ในราศีพฤษภ ฤกษ์ลักษณะนี้นะครับก็คือ ฤกษ์ที่ทางโหราศาสตร์เรียกกันว่าเป็น ฉินทฤกษ์นั่นเอง ก็ลองดูจากตัวอย่างนะครับจะเห็นว่าจากฤกษ์ในราศีเมษทั้ง3ฤกษ์นั้น ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดในฤกษ์ที่แตกต่างกัน ท่านก็จะมีครรลองชีวิตที่แตกต่างกันออกไป จะขอสรุปนะครับจากนิทานดาวฤกษ์ ในตำราโหราศาสตร์ไทย พอให้ชาวลัคนาราศีเมษได้ทราบพอเป็นสังเขปดังนี้นะครับ ฤกษ์แรกในราศีเมษซึ่งเป็นฤกษ์แรกในจักรราศีเลยก็คืออัศวินีฤกษ์ ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดในฤกษ์นี้ส่วนใหญ่ท่านก็จะพอใจที่ได้จับจ่ายใช้สอย มีเงินก็มีโอกาสที่จะรักษาไว้ไม่อยู่เพราะท่านนิยมการจับจ่ายใช้สอยนั่นเอง บางครั้งเจ้าชะตาก็จะออกแนวสุรุ่ยสุร่ายไปเลยก็มี ฤกษ์ที่2ในราศีเมษก็คือภรณีฤกษ์ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดในฤกษ์นี้ ถึงจะเกิดมายากจน แต่ท่านก็จะพาตัวเองขึ้นไปสู่ความเป็นเศรษฐีมีทรัพย์ได้ ด้วยความมัธยัสถ์และประหยัดอดออม ต่อสู้ชีวิตด้วยตัวของท่านเอง ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดในฤกษ์นี้เรียกได้ว่าเป็นพวก รวยแต่ตนี ถัดมาฤกษ์สุดท้าย นะครับที่มีอยู่หนึ่งนวางในราศีเมษก็คือกิตติกาฤกษ์เป็นฉินทฤกษ์ ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดในฤกษ์นี้ก็มักจะรู้เท่าทันคนอื่นชอบการแข่งขันและทำได้ดี ท่านจะชนะมากกว่าแพ้ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดในฤกษ์นี้เมื่อชนะมากๆเข้าหรือประสบความ สำเร็จแล้ว ท่านมักจะหลงละเลงลืมตัว สุดท้าย หากไม่เตือนตัวเองเอาไว้ท่านก็จะประสบกับความหายนะได้โดยง่ายท่านที่เกิดในฤกษ์นี้ต้องคอยเตือนตัวเองให้รู้จักพออย่างสม่ำเสมอนะครับ จากที่กล่าวมาท่านก็จะเห็นว่า ถึงแม้ท่านจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษเหมือนกันแต่ก็จะมีครรลองชีวิตที่แตกต่างกันไปแม้แต่เกิดในฤกษ์เดียวกันแต่ถ้าต่างนวางต่างองศากันไป ครรลองชีวิตของแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันไป เมื่อรวมเข้ากับเรื่องของดาวตนุลักษ์และดาวพระเคราะห์อื่นๆในพื้นดวงเดิมของท่าน ที่ไปสถิตอยู่ในราศีต่างๆเรือนต่างๆ ก็จะยิ่งทำให้เห็นได้ชัดว่าครรลองชีวิตของแต่ละคนในลัคนาราศีเดียวกันนั้น จะแตกต่างกันออกไปหลากหลายรูปแบบ ดังนั้นนะครับเมื่อท่านได้รับฟังคำพยากรณ์ใดๆที่ไม่ใช่คำพยากรณ์เฉพาะเจาะจงส่วนตัวของท่าน ท่านก็ต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเพียงภาพรวมกว้างๆของลัคนาราศีท่านเท่านั้น ท่านสามารถที่จะนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในแต่ละเรื่องแบบกว้างๆได้แต่ถ้าท่านต้องการรู้รายละเอียดส่วนตัวมากขึ้นท่านก็ต้องควรไปพบโหรนะครับเพื่อตรวจ ดวงชะตาเฉพาะ ของตัวท่านเองเท่านั้น ชาวลัคนาราศีเมษจะมีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะและภพวินาศหลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 นี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายจากราศีมีนภพวินาศเข้าสู่ราศีเมษ ได้มาตรฐานราชาโชคกุมลัคนาของท่านเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี โดยมีราหูโคจรเข้าไปสถิตที่ราศีเมษกุมลัคนาของท่านมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 แล้วก็ ราหูจะสถิตอยู่ที่ราศีเมษจนไปถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 โดยมีดาวเสาร์เจ้าเรือนภพกัมมะของท่านสถิตอยู่ที่ราศีกุมภพลาภะมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 รวมทั้งยังมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภภพกดุมภะ นำหน้า ลัคนาของท่านเรียกว่าเป็นศูนยพาหะของท่านมาตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ไปแล้ว เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเมษกุมลัคนาของท่าน ได้มาตรฐานราชาโชค ดังสโลโขนกล่าวเอาไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ชาวลัคนาราศีเมษเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องทั้งทางด้านลาภผลเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สินต่างๆในคัมภีร์โชติยนิต ท่านเรียกว่าเป็นดวงชะตากำมุตเกณฑ์ ซึ่งคล้ายกับดอกบัวที่ส่งกลิ่นหอมไปรอบข้างทำให้ท่านจะประสบความสำเร็จด้วยปัญญาความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสในทางโชคลาภเป็นพิเศษจะคิดหรือทำการคาดการอะไรล่วงหน้าท่านก็จะ ดำเนินการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาในระดับ สูงเบื้องบนให้การยอมรับสนับสนุนและส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีเมษ มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน นอกจากนี้แล้วนะครับในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีมากุมลัคนาของท่านอยู่นั้น ชาวลัคนาราศีเมษท่านยังได้รับกระแสอิทธิพลที่ดีจากดาวเสาร์เจ้าเรือนกัมมะ ที่ขณะนี้ไปสถิตอยู่ที่ภพลาภะเรือนของราหูที่เป็นคู่มิตรใหญ่ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมั่นใจได้เลยนะครับว่าลาภผลความสำเร็จจากการทำงานความสำเร็จในการเรียนการศึกษาจะหลั่งไหลมาส่งผลที่เป็นคุณให้กับชาวลัคนาราศีเมษโดยตรง แต่ท่านก็จะต้อง ลงมือทำเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะแนะนำชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเวลานี้คือในช่วงเวลาที่ท่านมีดาวมฤตยูโคจรนำหน้าลัคนาเป็นสุญญปหะอยู่เป็นระยะเวลายาวนานถึงประมาณ7ปีนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ก็อยากจะขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีเมษ ลองย้อนกลับไปทบทวนเรื่องการโคจรย้ายราศีของดาวมฤตยูซึ่งทางช่องสาระสำราญ ได้ทำการเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ชาวลัคนาราศีเมษก็มีเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องแรกเส้นทางการประสบความสำเร็จของท่านนั้น ท่านจะตกอยู่ในความประมาทไม่ได้เลย เพราะไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ อาจจะมีหนามกุหลาบโรยปะปนอยู่ด้วยนะครับ ดังสโลโขนที่กล่าวเอาไว้ว่า พระฤหัสบดีมาต้องลัก ผู้มีศักดิ์จะบีทา ภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรง ชาวลัคนาราศีเมษ ท่านอาจจะเริ่มต้น ด้วยการถูกกีดกันไม่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี จากหัวหน้างานของท่านโดยตรง หรือจากผู้บังคับบัญชาโดยตรงของท่าน ชาวลัคนาราศีเมษท่านจะต้อง เข้มแข็งอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ ทำผลงานของท่านให้ปรากฏเป็นที่ยอมรับ แล้วในภายหลังนะครับ หัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาในระดับชั้นสูงขึ้นไป ก็จะประจักษ์ในผลงานของท่าน แล้วจะให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านได้รับประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้า ท่านก็จะมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นที่เคารพนับถือภายในองค์กรของท่าน เรียกว่าถึงแม้ความสามารถของท่านอาจจะถูกบดบังจากในระดับผู้จัดการหรือ หัวหน้างานขั้นต้น แต่ในระดับสูงขึ้นไปเช่นเป็น CEO กลับมองเห็นความสามารถและศักยภาพที่แท้จริงของท่าน อีกเรื่องนะครับที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังคือสำหรับชาวลัคนาราศีเมษบางท่าน ที่เป็นช่วงเวลาอายุจรปีนี้ในทางทักษาจรท่านมีดาวพฤหัสบดี ตกเป็นกาลกินีจร ชาวลัคนาราศีเมษในกลุ่มนี้ท่านควรระมัดระวังมีสติไตร่ตรองในทุกเรื่องที่จะต้องทำ ในช่วงเวลานี้ นะครับท่านต้องมีความรอบคอบ อย่าทำอะไรที่ ผิดต่อกฎระเบียบไม่ยึดมั่นในกฎในระเบียบหรือไม่ยึดมั่นในข้อบังคับ ต่างๆ และที่สำคัญนะครับ ไม่ควรกระทำการใดๆในเรื่องที่ผิดไปจากความถูกต้องทำนองคองธรรมโดยเด็ดขาด แล้วชาวลัคนาราศีเมษท่านที่มี ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรในช่วงเวลานี้ ท่านก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้โดยดีเช่นกัน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ใช้โอกาสที่ดีในช่วงเวลาที่ท่านมีดาวพฤหัสบดีซึ่งได้มาตรฐาน ราชาโชคโคจรมากุมลัคนาของท่าน ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองให้มากที่สุด เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของชาวลัคนาราศีเมษ ในรอบ 12 ปีเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งถ้ามองถึงผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากการโคจรที่ส่งอิทธิพล เป็นกระแสที่ดีมายังราศีเมษของดาวเสาร์ รวมถึงดาวมฤตยูที่โคจรอยู่เป็นศูนยพาหะด้วยแล้ว ก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าโอกาสทองฝังเพชรที่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษเลยทีเดียว ขอเพียงชาวลัคนาราศีเมษท่านนะครับ อย่าลืม อย่างอมืองอเท้า โดยเด็ดขาดเท่านั้นเอง ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน สมหวังตามที่ท่านตั้งใจปรารถนาเอาไว้ทุกประการนะครับ ในตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี กันต่อนะครับ แต่จะเป็นผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีอะไรนั้น ก็ท่านที่สนใจก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ